เรียนรู้กับเราได้ทุกวันทางช่องสนุกเรียนรู้ เพียงกดติดตามกดไลค์กดแชร์ เท่านี้ท่านก็จะไม่พลาดการเรียนรู้ดีๆในคลิปต่อไปแล้วล่ะครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีทุกท่านนะครับสำหรับในคลิปนี้ในเรื่องที่เราจะมาพูดคุยกันนะครับก็ยังคงเป็นประเด็นข้อสงสัยในเรื่องของการลงทะเบียนรับเงินเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุนะครับซึ่งในคลิปนี้เนี่ยเป็นประเด็นในเรื่องของผู้สูงอายุย้ายภูมิลำเนานะครับการย้ายภูมิลำเนาในที่นี้หมายถึงว่าย้ายทางทะเบียนราษฎร์เลยนะครับคือย้ายทะเบียนบ้านจากองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนะครับหรืออบต.เทศบาลแห่งหนึ่งไปอยู่อบต.หรือเทศบาลแห่งอื่นนะครับทำให้เสียสิทธิ์ในการรับเงินเบี้ยยังชีพไปนะครับในคลิปนี้เนี่ยเดี๋ยวเรามาทบทวนกันนะครับแล้วก็มาทำความเข้าใจในเรื่องนี้กันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ครับสำหรับผู้สูงอายุหลายๆท่านนะครับมีการสอบถามข้อมูลเข้ามาว่าวันนี้เนี่ยเขาได้ย้ายทะเบียนบ้านนะครับไปอยู่อีกองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นแห่งหนึ่งนะครับแล้วก็ไม่ได้ไปลงทะเบียนเพื่อรับเงินเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุในที่แห่งใหม่นะครับทำให้เมื่อสิ้นปีงบประมาณเนี่ยทำให้ผู้สูงอายุเสียสิทธิ์ในการรับเงินเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุไปนะครับในประเด็นตรงนี้เนี่ยนะครับในแนวทางการลงทะเบียนรับเงินเบี้ยยังชีพในหนังสือกระทรวงมหาดไทยที่ว5744 ลงวันที่ 27 กันยายน 2562 เนี่ยนะครับได้กำหนดแนวทางไว้นะครับว่าในกรณีที่ผู้สูงอายุที่มีสิทธิ์ได้รับเงินเบี้ยยังชีพอยู่แล้วนะครับก็คือรับเงินเบี้ยยังชีพอยู่แล้วทุกเดือนเนี่ยแหละครับแล้วก็ย้ายภูมิลำเนาไป องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นแห่งอื่นเนี่ยท่านจะต้องไปลงทะเบียนนะครับที่องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นแห่งใหม่ และท่านก็จะต้องแจ้งกับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นแห่งเดิมของท่านนะครับว่าท่านได้ย้ายไปอยู่ภูมิลำเนาใหม่แล้ว โดยการจ่ายเงินเนี่ยองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นแห่งเดิมนะครับเขาจะจ่ายให้ท่านไปจนถึงสิ้นปีงบประมาณนะครับแล้วในปีงบประมาณถัดไปเนี่ยองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นที่ท่านย้ายไปอยู่ใหม่เนี่ยเขาจะจ่ายต่อเนื่องไปนะครับก็คือ เดิมเนี่ยเขาจะตัดเมื่อสิ้นปีงบประมาณองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นแห่งใหม่ก็จะจ่ายให้ท่านในเริ่มปีงบประมาณถัดไปนะครับทีนี้ปัญหาเนี่ยก็คือผู้สูงอายุบางรายเนี่ยย้ายไปแล้วนะครับย้ายออกจาก ตำบลกสมมุติตำบลกอไก่ย้ายไปแล้วไปอยู่ตำบลขอไข่ นะครับแต่ไม่ได้ไปขึ้นทะเบียนที่ตำบลขอไข่นะครับเมื่อสิ้นปีเนี่ยสิ้นปีงบประมาณตำบลกอไก่ก็ตัดรายชื่อออกไปนะครับและก็ไม่ได้จ่ายเงินเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุ และตำบลขอไข่ที่เราไปอยู่ใหม่นะครับเราไม่ได้ไปแจ้ง ขึ้นทะเบียนไว้เพราะเราย้ายมานะครับเราย้ายเข้ามาอยู่ใหม่ทำให้ตำบลขอไข่ก็ไม่ได้จ่ายเงินเบี้ยยังชีพให้กับท่านนะครับทำให้ท่านเสียสิทธิ์นะครับในปีงบประมาณนั้นทั้งปีเลยนะครับก็คือท่านจะไม่ได้รับเงินเบี้ยยังชีพเลย จนกว่าท่านจะไปลงทะเบียนใหม่นะครับที่ตำบลขอไข่ที่ท่านย้ายเข้าไปอยู่เนี่ย ถ้าท่านไปลงทะเบียนใหม่นะครับท่านก็ยังไม่ได้รับเงินนะครับท่านจะไปได้รับเงินเนี่ยในปีงบประมาณถัดไป เท่ากับว่าเราจะเสีย นะครับเสีย โอกาสในการรับเงินเบี้ยยังชีพของท่านเนี่ยไป1ปีเลยนะครับก็คือถ้าท่านรับเดือนละ600บาทเนี่ย1ปีก็ 7,200 บาทตรงนี้ท่านจะไม่ได้รับเลยนะครับแล้วเขาก็ไม่จ่ายย้อนหลังด้วยนะครับเขาจะเริ่มตั้งแต่ปีงบประมาณถัดไปนะครับแต่ถ้าท่านไม่อยากจะเสียสิทธิ์ตรงนี้นะครับเมื่อท่านย้ายออกไปอยู่ท้องถิ่นแห่งใหม่ท่านจะต้องรีบไปแจ้งขึ้นทะเบียนในท้องถิ่นแห่งใหม่นะครับและก็แจ้งกับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเดิมนะครับที่ท่านรับเบี้ยยังชีพอยู่เนี่ยว่าท่านได้ย้ายออกไปแล้วนะครับเพราะข้อมูลตรงนี้เขาสามารถที่จะเช็ค ข้อมูลในระบบนะครับในระบบเนี่ยข้อมูลจะเชื่อมโยงกันแต่ในหลักเกณฑ์ของการลงทะเบียนรับเงินเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุเนี่ยเขากำหนดไว้ว่าท่านจะต้องไปขึ้นทะเบียนถ้าท่านไม่ไปขึ้นทะเบียนหมายถึงว่าท่านไม่ประสงค์จะรับเงินเบี้ยยังชีพ ผู้สูงอายุนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้อย่าเสียสิทธิ์นะครับย้ายทะเบียนบ้านต้องรีบไปแจ้งขึ้นทะเบียนใหม่ทันทีนะครับแล้วก็ถ้าไม่ได้ไปขึ้นทะเบียนเนี่ยก็จะเสียสิทธิ์ในปีนั้นไปทั้งปีเลยนะครับโดยท่านจะต้องไปรับใหม่ในปีงบประมาณหน้านะครับสำหรับในคลิปนี้ก็คิดว่าน่าจะเป็นประโยชน์สำหรับทุกท่านพอสมควรเดี๋ยวเรามาติดตามข้อมูลข่าวสารและเรียนรู้สาระดีๆกันในคลิปหน้านะครับสำหรับในคลิปนี้สวัสดีครับ